วันนี้เรามาดู กระโปรงทวิตกันดีกว่านะคะ ตัดเย็บออกมาแล้วสวยแค่ไหน เราทำเป็นจีบเกล็ดหน้า2เกล็ดนะคะ2เกล็ดข้างละ2เกล็ด แล้วก็เป็นซิปหลัง เป็นซิปหลัง เดี๋ยวลงมาให้ดูเลยดีกว่า ดูตรงนี้นะคะ เป็นเกล็ดหน้า2เกล็ดแล้วเราไม่ได้ต่อตะเข็บข้างเห็นไหมคะ แต่เราก็ต้องเย็บแบบนี้ลงมา พอผ้าเหลือจากการตัดเสื้อเหลือ ไม่มากเท่าไหร่ สะโพก34เราไม่มีผ้าต่อตะเข็บข้างเราก็เลยไม่ต่อ ทั้งสองข้างนะคะเราไม่ได้ต่อ เราก็ ทำแบบนี้ ตลบมาแล้วก็เราก็มาเย็บ ต่อด้านหลังทีเดียว เวลาเราต่อด้านหลังเราก็ต้องให้ลายตรงกัน นะคะ ลายตรงกันแล้วก็เราก็ไปผ่า ด้านล่าง อันนี้เรายังไม่ได้รีดเนาะแต่เดี๋ยวเรารีดเราก็จะ รีดเอาซับในหลบไปด้านใน ตรงนี้เราก็เย็บสามเหลี่ยม จะเย็บให้แน่นหนานะคะ แล้วก็ชายกระโปรงเราก็เย็บหลบ ขึ้นมา ไม่ได้เย็บปล่อยนะคะ เย็บหลบขึ้นมา ตลบตะเข็บทั้งตัว แล้วก็มาเหลือเก็บขอบเอวด้านบน ขอบเอวด้านบน เราก็ มาเก็บตะเข็บซับในซับอะไรไว้ด้านในทั้งหมด นะคะ แต่ว่ากระโปรงตัวนี้เรา อัดผ้ากาว อัดผ้ากาวด้วย อัดผ้ากาวด้วย ใส่ซับในด้วย เป็นการตัดเย็บที่มาตรฐานแล้วก็สวย ผ้าสวยด้วย สีสวยด้วย ตัดเย็บก็สวย ตัดเย็บเรียบร้อย อันนี้ก็มาดูกัน นะคะ ต่อไปเราจะทำอะไรคอยติดตามนะคะ สวยมาก ก็กระโปรงก็เลย ด้านข้างเราไม่ได้ต่อตะเข็บ เราก็เลยไม่ได้ทำ เป็นกระโปรงบานหรือว่ากระโปรงสอบ เราไม่ได้สอบ เราก็ไม่ได้สร้างแพทเทิร์น จริงๆก็ทำคลิปไปแหละ ทำคลิปให้ดู ว่าเรามีขั้นตอนทำยังไง แต่คลิปเราถ่ายได้แค่2นาที 2นาทีคือ แค่ ตัดเสร็จ แล้วก็วิดีโอก็มีปัญหาเพราะว่าโทรศัพท์เราความจำอะไรไม่ค่อยดี พอเราพูดกับการถ่าย มันไม่ไปด้วยกัน ภาพไปก่อนเสียงไปทีหลังเสียงไปก่อนภาพไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าปัญหาเกิดขึ้นยังไง พอดีช่วงนี้โควิดเราก็เลย ขาดช่วงไม่ค่อยได้ตัดบางทีก็มีงานซ่อมมาบ้างอะไรมาบ้างเราก็ทำงานซ่อม นะคะสีก็สวยสวย ตอนนี้เสื้อเขาไปใส่แล้วเนาะแต่เดี๋ยวถ้าเสื้อกลับมาเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นชุดให้ดูอีกทีว่า ใส่กับกระโปรงชุดนี้แล้วสวยยังไง สวยแค่ไหน เราจะถ่ายเป็นชุดให้ดูอีกทีนะคะอันนี้อธิบายให้ดูแล้วเดี๋ยวกลับ ด้านในให้ดูนะคะ ตั้งกล้องแป๊บ ดูด้านใน ผ้าซับในเราเป็นผ้ามัสลิน ช่วงนี้เรา ไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เราอยู่บ้าน ขอบตรงนี้จริงๆเราจะเย็บผ้ากุนแต่ไม่เย็บก็ไม่น่าเกลียด ซับในเราก็ใช้เป็นมัสลินไม่ได้ออกตลาดไม่ได้ไปซื้ออะไรเลย นะคะความเรียบร้อย ของกระโปรง เราก็ ตลบทั้งตัว ตลบทั้งตัวเย็บสองเกล็ดเหมือนกันสองเกล็ดเหมือนกัน ไปจับเย็บไม่ได้ใช้มือสอยเลย แล้วก็ ตรงนี้เราก็เย็บตลบเข้าด้านในเห็นไหมคะ ตลบเราไม่ได้เย็บปล่อยนะ มีตลบทั้งตัว แล้วตรงนี้เราก็จะเย็บสามเหลี่ยมทะลุด้านใน เห็นไหมคะ แต่ด้านในไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะเราเย็บหลายรอบเพราะผ้าเนี่ยมันเป็นผ้าตะข่ายที่เขาทอห่าง เราก็ต้องเย็บ3รอบแต่ด้านบนจะมองไม่เห็นเส้นด้าย เพราะว่าด้ายทอเขาก็มองเห็นเป็นเส้นแบบเนี้ย ตัดเย็บจะง่าย แต่ตัดเย็บออกมาสวย สวยทีเดียว ผ้าก็เหลือจำกัดมาก ก็เหลือน้อย แต่เดี๋ยวตัวต่อไปเราจะทำอะไรทำเสื้อ หรือทำกระโปรงเรามีผ้าอยู่อีก จะทำเสื้อแล้วกัน จะทำเสื้อให้ดูนะคะ แต่จริงๆเราทำวิธีเย็บไปได้2 นาทีแล้วเรา ก็เลยถ่ายไม่ได้ลงไม่ได้ก็เลยมาอธิบายให้ดู อันนี้เราก็เหลือแค่ติดตะขอก็เสร็จนะคะ เหลือแค่ติดตะขอตรงนี้ กระโปรงตัวนี้ เอว24สะโพก34กว่านิดหน่อย แล้วแต่ผ้าจะได้พอดีผ้าก็ได้แค่นี้นะคะโค้งก็ไม่ได้เสียรูปทรงแล้วเราก็เย็บรีออกไปแบบนี้แล้วเราก็ไป ตรงที่สะโพกเราก็ไม่ได้ต่อตะเข็บ